ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้เดี๋ยวนำ เอฟ ซี มา ชมรีวิวรถไถคูโบต้านะครับตัวนี้ เป็นรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อ่าเป็นราคาพิเศษครับคลิปนี้ถูกๆนะว่าอย่างนั้นครับคลิป ราคาถูกๆถูกแค่ไหนครับแจ้งราคาก่อนเลยคลิปนี้ของถูกต้องแจ้งราคานะครับอ่าเอาไว้ก่อนต้นคลิปไปเลยนะอ่าสนใจก็ค่อยดูสภาพรถฟังราคาก่อนก็ได้นะครับผม ขายอยู่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดครับเป็นรถไถรุ่น M นะครับคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้เล่มปีห้าหนึ่งครับเป็นเวทดอกบัวปีห้าหนึ่งรถสีเดิมทั้งคันเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีแต่ขายตามสภาพนะครับผม นะราคานี้ขายตามสภาพเล่มพร้อมครับ นะเดี๋ยวพาชมว่าสภาพมันจะ เป็นยังไงบ้างนะพอได้ไหมหรือว่าแต่จริงๆก็เอาไปเก็บงานนิดหน่อยก็จะดูสวยนะครับนะรถมันใช้งานได้อยู่แล้ว อ่าเริ่มไปตั้งแต่สีสันสีเดิมทั้งคันนะครับ ผมใบดันเหลือเต็มนะครับใบดันนี่เหลือเต็มเลย ทรงสวยครับใบดงใบดันนะบูทก็ยังโอเคครับสลัก ก็ยังดีอยู่ยางหน้าดอกเหลือเยอะครับยางหน้า นะยางหน้าดอกเหลือเยอะ สีเดิมๆได้ท่อซิ่งเลยครับนี่ เจ้าของเดิมเปลี่ยนท่อ ซิ่งมาเสียงเพราะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีใช้งานปกติเครื่องนิ่มๆครับนะครับคัดตัดไปแล้วแหละนะรถก็แกะมาเยอะอยู่ นะเบาะขาดนะหลังคาไม่แตก นะก็ตามสภาพอย่างที่บอกนะครับ เครื่องเกียร์ดีโฟร์วิวใช้งานปกติเวทดวงล้อมียางหลังพอใช้ได้นะครับผมดอกยังเหลือ ท้ายก็มีรั่วซึมหน่อยก็ว่ากันไป แต่กระบอกช่วยยกก็ดูก็แห้งดีกระบอกนะน่าจะซึมตรงแขนช่วยยกนะครับอ่าตรงเพลาแขนยกซีลล้อหลังดูไม่รั่วครับซ้ายขวาไม่รั่วน่าจะมีออกตรงแค่เพลายก เปลี่ยนโอลิงก็น่าจะจบ นะครับ อ่า อย่างหลังพอใช้ได้เวทอยู่ครบสองฝั่ง นะพวกฝาครอบนี้ไม่มี แตกนะครับสั่งใหม่ก็ไม่เท่าไหร่ครับตัวละไม่กี่บาท นะครอบตรงพวงมาลัยครอบตรงนี้เบาะ ก็เอาไปบิ้วเอาครับราคานี้เราจะขายตามสภาพ นะครับแต่เครื่องนี่ เสียงยังนิ่มดีอยู่นะครับเกียร์ดีไม่เด้งไม่หลุดนะครับไฮดรอลิกขึ้นลงปกติ นะครับ อ่าซีลล้อหน้าก็มีรั่วนะครับ นะเป็นเยิ้มๆอยู่ ยางหน้าดอกใช้ได้ครับ นะก็โดยรวมก็อ่าต้องเหลือด้านหน้าต้องแจ้งนี่ตรงนี้อ่าชุดไฟนี่ไม่อยู่แล้วนะครับมีฝากระโปรงกับ อ่ามีแต่ฝากระโปรงครับชุดไฟกับฝาครอบนี่ต้องสั่งใหม่ครับฝาครอบ อ่าหมายถึงว่าตะแกรงนะครับแล้วก็ไฟ ชุดหน้าตรงนี้นะ เบิกศูนย์ได้ทุกชิ้นครับอะไรไม่ต้องห่วง นะตะแกรงเหล็กก็มี ไฟน่งไฟหน้ามีหมดทุกชิ้นนะสั่งที่ศูนย์ได้เลย นะครับหรืออยากสวยก็สั่งเก็บปรับสภาพนะเก็บงานเก็บอะไรก็จะดูสวย นะแต่สภาพนี้ขายตามสภาพครับราคานี้ อ่ะเดี๋ยวลองดู การขยับรถการใช้งานติดเครื่องยนต์ดูว่ารถราคานี้สภาพนี้มันใช้ได้ไหมไปช่างหนึ่งไป ลองติดเครื่องลองไฮดรอลิกลองโฟวินให้ดูด้วย นะครับ อ่าได้ท่อ ซิ่งสวยนะครับกับราคาเบาๆครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ราคานี้น่าจะได้ตัวรถใบดันนะครับและเล่มทะเบียนนะครับผมนะ สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทครับเสียงนิ่มๆครับควันปกติ นะครับดูไฮดรอลิกขึ้นลงปกติครับไฮดรอลิก อ่า อ่าดูไฮดรอลิกหลังครับ ไฮดรอลิกหลัง ขึ้น พี ที โอ ลองปั่น พี ที โอ ดู พี ที โอ นี่ไม่เคยใช้งานนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิม อ่า มีแต่ไถครับงานไล่รถไล่มัน อ่ารถไล่มันเจ้าของทำมันอยู่โคราชครับอ่าลองขับดู โฟเลยโฟเลยโฟวินเลย กดดึงโฟ กดกดไม่กดไปดันให้ล้อลอยอ่า ไปปรับทำไมเมื่อกี้มันมันถูกล็อกอยู่แล้วเอาใหม่ เพราะ เอ็ม เจ็ด มันจะมีตัวล็อกเก็บงานเอาเอาปรับขึ้นนะกดทีนี้ อ่า เออ อ่า เออประมาณนี้ เอาไปเก็บเลยถอยถอยไปเก็บ พอละพอละ ถอยไปเก็บเลย โอเคประมาณนี้ครับผมรถเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกที่โฟร์วิวใช้งานปกติขายตามสภาพราคาถูกๆ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับสนใจโทรด่วน ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ที่เคเรเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์อ่าหรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าวตอนนี้เราก็ยังเหลือสองคันครับมีหกสิบกระสอบเจ็ดสิบตู้แอร์ นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสอง รถไถมีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะครับสนใจแวะมาได้เลยไม่ต้องโอนเงินก่อนครับมาดูรถก่อนถูกใจค่อยคุยเรื่องซื้อขาย ที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์คลิปนี้ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมไปอย่างสูงลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ